บ่ลง
เอ้ ยว่าดีแต่
ป่วยปานใดก็ต้องกง เล่าข่าวซื้อสันลายลูกผู้ชายก็กำพ้นได้มากคนนอผิดแล้ว ต้องห่อน ย้อนเสกูล้ำให้อย่างเลยแม่
เอ้เขาลำมัวเขาหย่อนใส่ซะ
แนวมาเข้าเลยเก็บซ้ำเขานี้ไป บ่ได้ สั่งสร้างน้ำตา มาขี้ลาย สร้างเลยย่อยดอกเงาโย ว่ากูเสียงหวานคือแม่นจักรพันธ์บ่
ไปแล้ว
บ่อะไรไปบ้าน
โอ้ย ซุ่มปอบสัว อันบ้านพ่อสติพาฟอนใส่ให้นั่น
อ้าว
ไว้ให้มวนบ้านแม่ข่อยก็เลยภาพฟอน
อันนี้ก็ให้ม่วน
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนาง
โอ้ยเศร้า
โอ้
ว้ายเศร้าเศร้าแม่เศร้า
ย เอาบัก
โอ้ ย
อันบักตีกลองไหม
โอ้ยเหยียบใส่คนไหนเห็นยังเหรอ กูกำลังที่โศก
เฮ็ดอีกเฮ็ดอีก
ที่
กูกำลังที่เป็นพระเอกเจ้าลำตาอยู่
แล้ว
เอ้ยอย่าว่าซะ
แต่แม่นจักรพันธ์ยังโทรมาบอกกูว่ากูเสียงดีก็นะกูเดียวว่าใคร
ว่าแม่น
บ่มันเศร้าให้ซะบ่
โอ้ ยหนว บอกจะข้างจักที่ลูกพี่หัวหน้า
เออ
ย่ามห้องย่ามให้นั่นยาสูเบ ยาสูเบ ยาสูเบ
เอาตัว
บ้านแมงป้าให้ยิ้มติ
ว่า
คนเขาเสียอกเสียใจมันก็เบเป็นธรรมดาตัวกูเบแล้วมันเป็นอย่างล่ะ
เว้ย คือหมาเห่า ของผู้ให้
มา
มันก็เปรียบกูใส่อันอื่น เปรียบกูใส่หมาเห่าแม่บักปอบเอ้ย
ลูกพี่ มา มาหา
มึงมาเบานะ
ยัง
ว่าได้
มึงหันกูไปกินก๋วยเตี๋ยวแซมนะ
เหรอ
ใช่
นั่นไปขาวๆอ่ะ กูไปกินอยู่หันละ
เออ
กับเมียทันสอสอเล่าเลี้ยงกู
เบ้
ที่
ย
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวยังยองกูเลย
ว่าไหนอ่ะพี่
ป้า หัวหน้านก ขนาดเจ้าเต็งขี่ไล่ๆมึงไปเวิงมาเจ้ายังคือเต่าหยองอยู่เนาะวะ
โอ้
ย
ย
เตาหยอง
เต้าห้ยอง
ปานาบัตรชีวา
ใครล่ะ
เต้าหมอยเดี๋ยวเราก็ว่า
กูก็แล้วว่าเอ้ย บอกขนาดนั้นหรอกกูว่า
เออว่าเอ้ยโอ้
เราว่าขนาดนั้น
เออ
เราว่ากูจักตีว่าจังไหนกูก็เสียแล้วเหรอเนาะ
จังไดจังว่าเจ้าของคือเต่าหยอง คือเต่าเอะยังเสียพ่อว่า
โอ้เอาอีกแล้ว เบะอีกแล้วเบะอีกแล้ว โอ้โอ้มาเบะขี่ไล่เถอะบุ
เต่าเอกกับพอกูตอนนั้น เสีย เขต
ครับ <laughs> ตายว่าเมาอยู่แล้วเริ่มซื้อลูก
ครับ
สาวงามตาทิมอายไปอีหลีที
ดอง
บ่หนาถามเบิ่งสภาพ
ส่วนกูไปกินก๋วยเตี๋ยว กูก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านแชมป์ย่างดี
แช่มยัง
บอกว่าเสียขา หนูอยากกินพิเศษลูกชิ้นเนื้อ กูก็สร้างลูกชิ้นเนื้อให้ตรงมาถ้วยหนึ่ง จังได้ตัวกูว่าปวดเหี่ยว ไปอ่านลาดบ่กลับมาเท่าปานนี้ละเขต
โอ้ยลูกพี่ คอยว่าแปลกใจเลยเป็นยังเขาคือไปนั่น
บอกว่าแหละ
โอ้ยเบิ่งเด้อล่ะสังขารก็บ่ได้จักป่วยจักน้ำตายังสิมาถามหาเมียอีกอยู่ เสียกำพลเสียน่ะก็รู้อยู่แก่ใจของเสียดิ
ลำพังกูยืนซื่อๆกูก็บ่เทียงอยู่
เออนั่นละรู้อยู่แก่ใจของเสียดีว่าตอนนี้คนงามตากับป่วย ย้อนติดโรคน้ำเจ้านั่นละ
จับแล้วจับแล้วเนี่ยเราสิงวยแล้ว เราสิงวยแล้ว
และที่สำคัญตอนนี้เด้อคุณงามตานะหนีกลับไปหาบักคมสันผัวเก่ามาแล้วเรียบร้อย ให้กูบอกคักซะ
โอ้ยเว้าหยังกะเจนมันบ่ support ความรู้สึกกูแน่นอน
บุย support
ลูกพี่ครับคุณงามตานั่นเขาไม่ได้มักลูกพี่ดอก
แม่แล้ว
เขาแค่อยากได้เงินในถุงส่งโอ้ยฟังไปเนี่ย
โอ้ ยฟังเขาเนี่ย
โอ้ย เบิ่งสารภาพเจ้าของตอนนี้แน่น่ะ
สารลูก
รูปกับภาพมันการเดียวกันเนาะ
อยู่อุบลเมืองพีที่ท่องดูดิ
เบิ่งสารรูปเจ้าของตอนนี้นะครับลูกพี่นาแลเอ็นเอ็นเบิ่งกับบ่ได้ครับ
โอ้ยน่าเหลียหามึงบ่ แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์
เนี่ยยากนะครับก๋วยเตี๋ยว
ก่อนเราทอนเงินเนี่ยกู เรายังบอกกูอยู่เลย มึงไปมึงมาจอยังมีออร่าอยู่เนาะพะนะ
โอ้
โอ้ย
ย
ออล่า
นี่อย่างไป ข้าง
เบิ่งยากหายคนนี่อย่าง
ข้างทำพื้
โอ้ยกลับมาไอ้สะกอนเป็นอย่างเขาตา
บ่มาดอก
เพียงว่าเทียมไอไว้กลางให้แก้มหมูกาเด่นนอ
โอ้ยเศร้าเนี่ย นักกากับว่าอยู่น้ำสภาพเนี่ยว่า
สมาป่าไอไว้ทั้งไปไม่เป็นหมูลิง
โอ้ ยจะเป็นล่ำดูเนาะ
แต่ลิงกับว่าอยู่น้ำสภาพมา
โย่
ออกมาหรออีปอบกูว่าหอดมา
โอ้
เสีย
โอ้ยมาเสียงแหลม ทำไรแก้วหูคนอื่นเถอะยิง
เพิ่งทราบข่าวว่าเสียป่วยก็รีบมาเลย
โอ้ ยโหหน่วยเสียงอีนี่
เป็นไงบ้างคะเสียไหวบ่
โอ้ย กูจีบ่ไหวน้ำเสียงมันเนี่ยละ
แมน อีห่า
วาย
ว้ายบ่ไหวแท้เสียแล้วถามข่าวอาการเสียกำพลแล้ว
เสียวินัยเข้ามา
เสียกำพล อาการเป็นยังไงล่ะเสีย
คิดหอดเขา
ทำใจเด้อเสียเด้อกินข้าวกินน้ำเนี่ยล่ะ ในเมื่อคุณนายงามตาบ่อยู่แล้วเขาหนีกลับไปหาผัวเก่าเขาแล้วเสียก็ยังมี กฐินลูกสาวสุดที่รัก
โอ้กระเทียนวะ
สุดสวยของเราอยู่ทางคนได้เสีย
กระถินกระถินมาก
เนื้อเตยที่เตยแล้วยะเขียวและปอบมึง
แม่ล่ะค่ะเสีย เสียต้องกินแนวบำรุงร่างกายกระถินออกมาฝาก ถ้าเสียหายดีแล้วกระถินสิขอกลับมาอยู่น้ำแบบเป็นทางการ แทนนี่งามตา แล้วทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะตะของน้อง
โอ้ป่าอีพักเกษตร
เอ้ย
กระถิน
กระถิน
นี่น้องนามคุณกับเอิญพักเกษตรคือกูนี่ละ
เสียจะได้ดุ
มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้น
ไปเลย
มึงเอาบักว่าคาเสาแหวนไว้กู เอาขึ้นไป
แม่มือนี้มันเตะสูง
แห้งเลยวะ
อ๋อ ว่าหัวจักนักกุดบอลเขาตีดิ
ที่ วันนักวันเล่
กูวางมึงเลย มึงจำเส้นสมองไว้
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
นี่อยู่นี่อยู่ฟังพี่ฟังพี่
อยู่พี่ โอ๊ย
คู่ยิ่งที่กูมักมีคนเดียวตอนนั้นคือสาวกำตา ส่วนคนอื่น โบเบ
โอ้โบเบ
โบเบ
โบเบแปลว่าอย่างลูกพี่
โนแฮป
ไม่เอาแล้ว เธอคือคนที่ฉันรักมา ใจยังบ่อยากจากน้องไปสาย อูอยู่นอ คนดีชีวิตอายกายน้องได้
ตบได้ไหม
ยอมตายแทนน้องได้อีหลี
เออกูว่าแล้วกูว่าแล้ว โอ้ยเหรียญจังซีซูมือ รับงานฮอต200 งาน
ขอโทษพี่น้องสักคน
โว้ย
ทางนี้
ฟังพี่ฟังพี่โอ้ย
อันผิด
ขอโทษพี่น้องเมาละแห้ง
เอาชี้เศร้าหัวนะ ปีหน้าเศร้าล่ำไปเล่นตลกกันมันเร็วสมัยผมว่า
เออวางสั้น
นี่ล่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่ล่ะเขาเอื้นว่ากรรม ความรวยและอิทธิพล มันบ่ได้แน่นอนคือความตายเด้อลูกพี่
จับมือกูจกถุงเนี่ย
แมน
เนี่ยเป็นหยังจังได้โจกหลง
กูยานมันบ่เท
เฮ้ยเกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์อย่าสิหาสำสอนทางเพศ
สิตายมา
ไม่แล้ว
อ้าว
มันสิติดโรคแล้วก็เอาไปติดคนที่เจ้านอนนำ
ถูกต้อง
คุณงามตาต้องมานอนป่วยติดโรคกันย้อนเจ้านี่ละเสีย
พระพนวางสีตัวสู
วางเลย
จังไดล่ะ
บอกดูมึงเกลียดเสียงคือกูเถอะบ่ข้าง
จับ จับ
กัมมุนา วัตติโลโก
เออ
สาวบางโพมันโคจริง
เออแม่นี่หลี
เฮ้ย
ไอ้นี่
โอ้ย
ฟังหมูก่อ
ฟัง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 ข่อยก่อน
น โอ้ยเห็นว่าเป็นหัวหน้าก็ดิ
ละเคิม
กัมมุนาวัตติโลโก
ว่าอย่าง
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
สา
สัตว์แมวมึงบ่ ไม่อยากสุคือบ่ยองกูคือจังกูออกมาฉากแรกๆเนี่ยนะ กูออกมาที่แรก พี่น้องนาหันมาหุ่มกูเบิด
อืม
นก หอมจากบาทได้ละ หอมมือก็ได้ลูก ขนาดกลัวแม่นกหมดตะไปขี่มา เอามาโหลดแม่ดมคือเก้าละวะ เรากลัวออกมาฉากนี้ เป็นอย่างทุกคนคือนางนิ่ง
น่าน่าน่า
ท่านสอสอ โปรดสงสารหนูด้วย
โอ้หนูพะนะ แม่ขันแม่นขวาก็คือสีบ่เศร้าเข้าเป็นน้องหนูตัวนี้
ท่านสส
จ้างมาอีกจากซีหางานเลยเด้อ
โอเคขอบคุณครับท่านสส
อย่าเฝ้าไป
ท่านเลขาขวัญไปไหน
ท่านอย่าเฝ้าไป ไปอ่านหลานแล้วว่า แม่นเราจำกูว่าได้จิสู
ไปเยี่ยวพะนะ
ไอ้
ไอ้จะได้หัวงอกพะนะ
ไปดูแลท่านสอสอเราปวดเงียวไปแบกคำให้เราด้วย โอ้ยมาสันดินสันโดดน้ำมาล้ำคักแต่น้าซุ่มอยู่หน้าห้านก็ได้ บ่กินสิเมียหนึ่งเขาหนึ่งน้ำไม่ผัวกินบ่
เออบอกว่า บอกพะนะ
เมืองจุ่มนี่นี่นี่ไม่ไงผ้าห่มไม่ไล่นี่นี่ มาปูสาดตะบายสองละ รถหมอลำบ่ทันออกก็หมุนเข้าไปใต้ท้องรถแม่
เออ
คอยว่าโอ้ยแม่ รถสิเหยียบสาด
เออแล้วว่าจังไรวะเนี่ย
เหยียบรถหมอลำเหยียบสาดมันเป็นสิริมงคลพะนะ
โอ้ย
เอ้ยเขียนหอดป้ายติดหอดศาสตร์ไป
เขียนมาจะได้ล่ะ
นอนกอดกันพ่อ
จะได้มาเขียนว่าเมียหัวหน้านกหวาง
จุ่มนี่แม่นี่แม่จุ่มนี่แม่
มึงเมืองเนี่ยละไกล ปนันว่ามาเมืองหมอลำเนาะ มาหอนแล้วจะได้มานอนเนี่ยเฮาเบิงมาเลย เอ้ย เฮียนสั่งไว้หลังลานสองลานมานอน มันสินอนจะได้จะมานอนอยู่เดินสาธารณะอะไร
นี่อันนี้จุ่มเมียหัวหน้านก
อีตี
เอาเห็นแล้ว
โอ้ยวาสนากูคือได้เมียเถ่าแต่เนาะ
อันนี้เมียเก่า
ขอบคุณนะคุณพี่แม่
โอ้ย
ใหญ่โอ้
เมียหัวหน้านกมาจากหมู่เกียรติ
แมน
เดี๋ยวเห็นบ่เนี่ย มันเห็นความรอว่าแม่ อันเยี่ยมนี่คืออย่างแม่ โอ้ยรอแห้ง ไม่เล่าน่ะละวะกูคือตาวหยองอะนะ
ผู้นี้บอก
ปฏิเสธบ่ได้ดอกมันคืออีหลี
เราจะสิคือใส่ดอกครับตา
โอมมาปาดาเฮอาเปราเฮ ราฮา อาปานาฮาปาราฮานาเฮ เสียมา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 อาปานาเฮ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 
มาแล้วท่านสส
มาแล้ว
มาละตี
มาแล้วไปแล้ว
แมน
มาปะได้กะยางสวยปิดปิดเนาะ
อย่างเท่
เพลงหยังล่ะ ฮะ หัวใจคิดฮอดเพลงไม่พัชรีวะ เอาสาธิตก็ได้ว่าจะมาเพลงหยังดอก
เพียงศิลปินที่ตายไปแล้ว
สาวงามตามา
ที่ตายไปแล้วก็คุ้มล่ำอยู่เนาะ
มาพากันยืนเก๊กแมสกึ่งจึงกึ่งจึงอย่างนี้
บ้านเดียว
อยากแตกมึงก็แตกรถสาวแล้วล่ะ
แม่นี่เลย
เฮ้ย โอ้ยตดออก
โอ้ย
โอ๊ย เดินดีๆนะคะเสีย แม่คะ ดูอาการเสียกับพ้นละแย่ลงทุกวันก็ทินบานนะอีกบโดนนานก็คงตายทิ่มกับแม่ค่ะ
แม่นแล้วกันทีลูก